อุมุชิปเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บเช่นเคยนะคะ ตอนนี้น้องก็อยู่ที่ ใกล้ๆปากทางเข้าหมู่บ้านของน้องนั่นเองนะคะ บ้านห้วยปงการค่ะ พอดีว่าขับรถผ่านตรงนี้เมื่อไหร่ก็คืออดใจที่จะแบบ ไม่ซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่าผักมันถูกแล้วก็ปลอดสารพิษแล้วก็สดๆใหม่ๆจากสวนทุกวันนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปทักทายคุณลุงคุณป้านะคะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้า
นี่เดี๋ยวหนูจะเรียกว่าหนูเรียกแม่เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเป็นแม่คนไหนเนี่ย <laughs> ก็คือเรียกแทนว่าแม่นะคะ เนี่ยมีแต่แตนสดๆจากสวนทุกวันนะคะ นี่ก็เป็นลุงเหลิมปลูกเองใช่ไหมคะ
จ้ะ
ปลูกเองนะคะ แล้วก็ไปเก็บจากสวนนะคะ นี่ปลอดสารพิษนะคะ นอกจากจะมีแตงนะคะ ยังมีนี่ มะนอยดอยนะคะ หรือว่า ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าชิโพเดนะคะ ก็จะมีปีละครั้งนะคะ ถึงจะได้กินนะคะ เอาไปตำหรือว่าเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกเอาไปแกงก็ได้นะคะ เอาไปผัดก็ได้ค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ยิ่ง ใส่คู่กับผักอีหลึงนี่คือมันใช่เลย แล้วเขาไม่มา เอาผักอีหลึงมาฝากบ้างเหรอคะ
ไม่มีเลย
ไม่มีนะคะ
จ้ะ
นี่ อันนี้ก็คือถุงเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทที่มันแพงก็เพราะว่ามันมาจากดอยนะคะ แล้วก็มันออกปีละครั้งค่ะ แตงก็ถูก แต่ว่านี่ผักค่ะ สดๆจากสวนนะคะ มาแค่ห้าบาทใช่ไหมคะแม่
จ้ะจ้ะแค่ห้าบาท
ห้าบาทเองนะคะ นี่ อุ้ย อยากกิน พูดไปด้วยกลืนน้ำลายไปด้วยนะคะ มันดูน่ากินมากอ่ะ ดูสิสิบบาทก็ได้เยอะแล้วนะคะ แต่ว่าหนูจะซื้อกลับบ้านค่ะ เอาไปแกงใส่ไก่ แกงใส่อะไรก็ได้ไก่บ้านนะ เอา ไก่บ้านพ่อไปสักตัวหนึ่ง <laughs> แล้วก็หนูก็จะเอาแตนดอยด้วยนะคะ พอดีว่าแตนดอยเนี่ย นี่
นี่อันนี้
โลละเท่าไหร่คะอันนี้
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทนะคะ แตนดอยก็ออกปีละครั้งนะคะ แล้วก็จะมี เผือกค่ะ นี่ มีผักสดๆจากสวน คือผักกวางตุ้งนี่ก็คือหมดไปแล้วอืม
มันหมดไปแล้วจ้ะ
เสียดาย หนูก็ชอบกินนะคะ ช่วงนี้ก็มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
จ้ะถั่วกำลังเริ่มใกล้จะออกละถั่วฝักยาว
ช่วงก่อน อ๋อ ถั่วผักยาวนะคะ ช่วงก่อนก็จะเป็นผลไม้
จ้ะ
แล้วก็หมดไปแล้ว ตอนนี้นะคะก็ แวะซื้อผักก่อนนะคะ ใครผ่านมาทางนี้นะคะ ก็อย่าลืมอุดหนุนคุณลุงคุณป้าได้นะคะ ขายผักทุกวันนะคะ จนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะแม่
จนมืดนั่นแหละ
จนมืดนะคะ จนรถไม่มีแล้วนะคะ <laughs> แต่ว่าบางครั้งหนูไปในเมืองกลับมานะคะ ไม่ทันมันมันหมดก่อนมืดนะคะ <laughs> ค่ะ ตอนนี้หนูขอตัวก่อนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย